วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาแนลเนาะพี่น้องเนาะมาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้โอ้ไก่พี่น้องไก่เข้ามาแล้วถ้าเป็นอ่าการแล่นสี่คูณร้อยก็สิอ่าเข้าสู่ไม้สุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าวิ่งเปรียววิ่งร้อยคูณร้อยก็ได้ <laughs> นะครับวิ่งหมายถึงว่าวิ่งอ่าแข่งขันนะแม่พี่น้องนะครับอ่าเข้าโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับมื้อนี้ก็ได้วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะพี่น้อง <coughs> เสียงเงียบเสียงแห้งเป็นนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้ใส่เสียงหลายนะครับก็ต้องขออภัยพี่น้องนะครับ อ่าพอเพียงเสียงแหบเสียงแห้งเสียงหยังก็มาคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเหมือนเดิมเนาะครับเนาะ นะครับมื้อนี้ก็นำแนวทางนะครับจักสองอาจารย์สามอาจารย์มาฝากพี่ฝากน้องเฮาอาจารย์ท่านใด นะครับไปเบิ่งกันก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิเข้าไปเบิ่งก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะพี่น้องขอบคุณในไลน์กะแล้วกันนะสำหรับพี่สำหรับน้องที่ อ่าลิตนสงสารนะครับอยากให้ทางช่องเฮาอ่ามีโอกาสในน้ำมันในเมืองเขาเจ้ากะอ่ากดติดตามให้นำเนาะผู้เขามาใหม่อ่าหรือว่าผู้เขาเก่ากะอ่ากดไลค์กดแชร์พร้อมเนาะขอหน่อยเนาะอุ้ยเนาะขอหน่อยพะนะว่าลืมข้าวแววก็พระหลายมือนี้ก็ได้ <laughs> โอ้ยขออภัยหลายพี่น้อง <coughs> นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ อ่าครับฟังคำเตือนก่อนพี่น้องนะครับก่อนสิเข้าเบิ่งเดียวก็ลืมนะครับบ่ประกาศถ้าบ่เว้าก่อนนะครับอย่าลืมแม่บ่มีหยังดอกนะครับคนขี้ลืมไปไหมพี่น้องความจำสั้นเห็นไหม คำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดการพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ อาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักนะครับล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาคือที่เฮาเจ้าข่อยนะครับเนาะนะมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็คิดคำนวณตามสถิติย้อนหลังนะครับแต่ไปทางหน้าบางเทื่อก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะก็บ่แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไว้แต่เพิ่นมาสิแบ่งเฮาพี่น้องมันก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดานะครับ อ่ามาเบิ่งอาจารย์ท่านแรกนะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะไปดูของแอดรัชนกมีโชคก่อนนะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาเด้อนี่ครับเด้อ อาจารย์รัชนกมีโชคนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มาที่ อ่าสิบล่างเก้ากับห้านะครับ หน่วยล่างหนึ่งกับสามนะครับจับชุดได้ที่ห้าหนึ่งห้าไอ้เก้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าเก้าสองห้าสองมันมาออกสองห้าพี่น้องนะครับเป็นบนข้างบนไม่พี่น้องบนฟ้าเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนไหนมาล่างออกห้าสองเห็นไหม หาหนึ่งกับว่าเป็นหาศูนย์กับว่าเป็นพี่น้องมันละพ่อกระเทินกำกากำกาอยู่เครื่องกลางนั่นไหมนับห้ามีแล้วแต่ว่าขาดศูนย์กับสองนะพี่น้องนะครับมันหาศูนย์กับหาสองนี่ว้ายเต็มเต็มละไปเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ มี ตัวไหนนะครับเดี๋ยวคอยเบิ่งกันนะไปดูทีละอาจารย์ก่อนนะครับ มาดู งวดนี้นะงวดนี้ก็ แอดก็เขียนไปเรียบร้อยได้พี่น้องเด้อ งวดนี้เขียนไปเรียบร้อยนะครับอของอาจารย์รัชนกมีโชคนะครับสิบล่างนะครับล่างที่เก่าได้พี่น้องเด้อ เกือบเป็นตัวเก่าพี่น้อง <laughs> นะครับหน่วยสิบล่างห้ากับหนึ่งนะครับห้ากับหนึ่งหน่วยล่างเก้ากับสี่นะครับตัวไหนมาจากสี่นะพี่น้องเนาะ จับชุดได้ที่เก้า ห้าห้าเก้าห้าสี่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่พี่น้องสีมาบองวนี้เนาะแต้มร่วมเพิ่นได้เก้ากับศูนย์นะเก้ากับศูนย์มีตัวใดเด่นแต้มร่วมก็คือห้ากับสี่เนาะเท่ากับเก้าหนึ่งกับเก้าเท่ากับศูนย์นะครับเอาสองตัวเนาะพี่น้องเด่นก็คือเก้าห้าเก้ากับหนึ่งเก้านะครับสำหรับโอ้ขออภัยพี่น้องโอ้ยต่ำกองเจ้าของโอ้ยพี่น้องว่าเป็นหยังล่ะบัดนี้วะ <laughs> สบายแล้วบ่บ่นะครับต่ำกองเจ้าของนะครับเอาไว้ไก่โพดนะครับ อ่ะตามนี้ได้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้สำหรับอาจารย์รัชนกมีโชค นะครับเพิ่นให้มาแบ่งปันมานะครับอ่าเด่นเด่นเด่นเน้นๆไปที่ห้าสี่นะพี่น้อง เพิ่นที่หญิงเพิ่นให้หาเก้ากับห้าสี่นะแต่ว่าเด่นที่สุดก็คือห้าสี่เนาะรองก็คือหนึ่งเก้าเพราะว่าแต้มเก้ากับศูนย์เด้ นะครับหากับสี่นี่ก็เป็นเก้านะพี่น้องหนึ่งกับเก้าก็เป็นศูนย์นะครับเรื่องนี้มันก็ประมาณแต้มอันนี้มันแต้มสี่นะพี่น้องแต้มสี่อันนี้แต้มห้า นะครับอ่าเด่นตัวนี้นะพี่น้องเด่นห้าสี่กับ หนึ่งเก้าพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้สำหรับอาจารย์รัชนกมีโชคขออนุญาตขยับกล้องขึ้นนิดนึงพี่น้องตำโพดเนาะนะครับ ตำโพดบ่เห็นคักปานใดบ่เห็นบ่จุอันนะพี่น้อง ติ่งในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะที่จริงปั๊บแล้วที่แรกมามือชนกล้องมาหันก็เลย มันก็เลยบ่เป็นแต่เบิ่งนะครับมาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับสำหรับอาจารย์รัชนกมีโชคนะครับ อ่าต่อไปมาเบิ่งตำไทยแอดมะยมแดงนำโชคเนาะพี่น้องอ่าตำไทยแอดมะยมแดงนำโชคนะครับมีตัวไหน ใส่ละ ใส่เนาะบาดนี้พี่น้อง หลายแล้วก็หายาก นี่ใส่ละบาดนี้พี่น้อง <laughs> อันนี้ละ
หาหยังวะ
โอ้ย มันขอไปไหนไหมพี่น้องโอ้ยขออภัยหลายพี่น้องโอ้เสียสิคมหาเห็น อ่ะต่อไปของอาจารย์มะยมแดงนำโชคนะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาเป็นไหนมาที่เก้านะเด่นไปที่เก้านะครับ จับชุดได้ที่สามยังก่อน จับชุดได้ที่อ่าสามหก เก้าหกแล้วก็ สามสามโอ้ยไม่แม่นมันสามห้าแล้วพี่น้องสามห้า อ่าจับอ่าเด่นเพิ่นชอบเพิ่นชอบกับไปที่เก้าห้าพี่น้องจับชุดได้ที่สามตัวเก้าอ่าสามเก้าห้าศูนย์เก้าห้าหกเก้าห้ารูดไปนะครับสำหรับมะยมแดงนำโชคงวดที่ผ่านมานะครับมาเบิ่งงวดนี้กันนะครับมาเบิ่งงวดนี้สิเป็นจังไดพี่น้องนะครับอ่ามีเขามีรุดด้วยพี่น้องเด้อแอด ถ้าช่องของ อ่าน้องแสงชาแนลนี่บ่มีนะครับบ่มีคำว่าอ่าแม่นหลังออกพี่น้องออกตัวใดก็คือตัวนั้นบ่ถือก็คือบ่ถือบ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะอ่าบ่ว่ากันนะครับ สำหรับมะยมแดงนำโชคงวดนี้นะครับงวดนี้ให้มาที่เด่นไปที่เก้าคือเก้าพี่น้องนะครับเด่นไปที่เก้าเม็ดเดียวคือเก้านะพี่น้องเนาะจับชุดได้ที่เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ นะครับ แล้วก็ เก้าอ่าชอบเก้าห้านะพี่น้องเนาะสามตัวให้มาที่ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สี่ เก้า ห้ายั่งเก้าหาคือเก้าพี่น้องเม็ดเดียว <laughs> งวดก่อนเพิ่นให้มาเก้าสี่เบิ่ง อืมใช่ละหาเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้าแคปหน้าจอไว้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันเอาไว้สำหรับชุดตำไทยของแอดมะยมแดงนำโชคนะครับชอบกระจัดคัดกระพานพี่น้องครับเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ อาจารย์ท่านใดนะครับหากว่ามีความประสงค์อยากมอบความปรารถนาดีหรือว่าพี่น้องท่านใดอยากมอบความปรารถนาดีให้พี่ให้น้องเฮาได้แบ่งปันความรวยความเฮงนับกันยินดีนะครับเด้อผ่านทางช่องหนองแสงชาแนลนะครับโดยแอดบาวเฮิมคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับ อ่าแอดซื้อบาวซื้อผมซื้อสร้างช่องเฮาซื้อเจ้าของช่องบ่ค่อยได้เว้าปานใดพี่น้องอยากอายเพิ่นนั่งว่า <laughs> นะครับ อ่าเพราะว่าซื้อบ่คือบ้านคือเมืองเขาเจ้านะซื้อเฮิมมานี่แหน่นะครับเฮิมกับบ่าวเฮิมเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่ว่ากันนะครับ อ่าแคปหน้าจอกันเอาไว้สำหรับพี่สำหรับน้องที่เขามาเห็นมาชมกันนะครับ อาจารย์มะยมแดงนำโชคให้มาที่เก้านะครับเด่นเก้างวดนี้เก้านะครับจับชุดได้ที่เก้าศูนย์ เก้าสอง สี่เอ้ยเก้าสี่ชอบเก้าห้านะครับ อ่าสามตัวให้มาที่ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้าแล้วก็สี่ เก้า ห้านะครับเอาพิจารณาได้พี่น้องเด้อชอบกระจัดคัดกระพานพี่น้องแนวทางแต่ละแนวทางอาจารย์แต่ละท่านคิดคำนวณตามสถิติที่น่าสิเป็นเท่านั้นนะครับบ่ได้การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุด นะครับทุกอย่างมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะเพราะว่าอาจารย์แต่ละคนก็เป็นบุคคลธรรมดาคือที่เฮาจะคอยนะพี่น้องเนาะนะครับอ่าบางเทื่อก็ฝันดีฝันเทื่อบางฝันดีก็คือสิเข้าฝันบ่ดีก็คือสิหลุดจังซี่เนาะเอาบ่ว่ากันนะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของ แอดมะยมแดงนะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้องท่านบ่คำว่าท่านเดียวก็เดี๋ยวสิแคปอีกทีนึงนะพี่น้องเนาะ มาดูอาจารย์ต่อไปนะครับอาจารย์ต่อไปเป็นของนะครับ แนวทางของวิ่งสายทหารใบแดงเลยพี่น้องแต่เอาปากกาสีน้ำเงินเขียนพี่น้อง สายน้ำเงินเอ้ยสายน้ำเงินพันว่า สายทหารใบแดงวันนี้ให้มาที่สิบหนึ่งวิ่งวิ่งหนึ่งสิบล้านนะครับหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์โชคดีจนเป็นของท่านแต่ว่าแอดบริเขียนพี่น้องนะครับเขียนจะน้อยก็ได้เด้อพี่น้องเนาะเขียนจะน้อยเนาะ นั่นคือ <laughs> โอ้ยฝ่าวโพด โชคดีจงเป็นของท่านนะครับ โชคดีจงเป็นของท่านนะครับเอาโอเคนะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อของวิ่งสายทางงวก้อนให้วิ่งเก้ารุดนะครับงวดนี้สิเป็นจังไดพี่น้องให้วิ่งหนึ่งถ้าวิ่งหนึ่งก็มีอาจารย์ท่านเลยนะครับ อ่าจะมาเข้ากับอาจารย์รัชนกมีโชคนะครับแต้มอ่ารัชนกมีโชคก็คือหนึ่งเก้ากับหนึ่งสี่เพิ่นมีมาอยู่พี่น้องเนาะอ่าสลับของแอดมยมแดงก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าห้านะครับพี่น้อง อ่ะพิจารณาแคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้องชื่นชอบก็จัดคัดกับพานเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบ่ได้การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดแคปหน้าจอไว้พี่น้องเดี๋ยวแอดสิแคปอีกเทื่อนึงแนบก่อนเสียบลาผ้าจากกันไปเพราะว่ามือลงสามอาจารย์ล้วนๆสามอาจารย์ยังหลายอาจารย์ที่พี่น้องยังสองสามอาจารย์อยู่ที่แอดพัฒนามาลง นะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนไปเรื่อยนะฮะว่ามื้ออื่น อืมสิมีเวลาบ่เพราะว่าช่วงนี้มีบ้าน แอดญาติพี่น้องเพิ่น เสียน่ะแม่พี่น้องเพิ่นเสียก็เลยค่อนข้างสิยากจักหน่อยนึงช่วงนี้ก็บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะอ่าว่าจังไดก็อ่าสิพยายามหาเวลาหาโอกาสมาลงคือเก่าเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะ แคปหน้าจอไปเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะต่อไปนะครับแอปเจแคปแต่ละอาจารย์ได้พี่น้องเด้อ อ่าของอาจารย์รัชนกมีโชคนะครับผู้เขามาใหม่ได้พี่น้องเด้อมาบ่ทันนะครับเบิ่งแคปให้แน่ให้แคปแน่พะนาว่าเอาก็แคปหน้าจอไปได้พี่น้อง เด่นหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างให้มาที่ห้ากับหนึ่งหลักหน่วยให้มาที่เก้ากับสี่นะพี่น้อง จับชุดที่ห้าเก้าห้าศูนย์อ่า ห้าเอาบ่แม่นห้าเก้าห้าสี่โอ้ยยังบอกแหงลายแต่เนาะแอดเอ้ยปะนะว่า บ่แม่นลายนะครับเปิ้น นะครับหนึ่งเก้ากับหนึ่งสี่นะพี่น้องเนาะแอดรัชนกมีโชคแต้มร่วมพนให้มาที่เก้ากับศูนย์นะพี่น้อง อ่าแอดมาพิจารณาแล้วก็ห้ากับสี่นี่ แต้มเก้าพี่น้องหนึ่งกับเก้านี่แต้มศูนย์นะครับอ่ะสีแมนสองตัวนี้บ่ นะครับอ่ะแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ อ่าต่อไปนะครับต่อไปแคปเรียบร้อยแล้วบ่ครับอ่าเดี๋ยวต่อไปให้มาเบิ่งรอบสุดท้ายกันแล้วกันนะครับ นี่คือแอดมะยมแดงนำโชคนะครับอาจารย์มะยมแดงนำโชคเด่นไปที่เก้านะครับเม็ดเดียวคือเก้าแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นชอบเก้าห้า อ่าตัวรองก็คือเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่นะครับอ่าสามตัวให้มาที่ศูนย์ เก้าห้า หนึ่ง เก้าห้า สี่ เก้าห้าอ่าชอบกระจัดคัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ อ่า ช่วงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะครับบ่ว่าสิเป็นเจ้าของข้อมูลวิ่งสายทหารใบแดงนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันที่เบิ่นแบงปั่นมา ขอบคุณแอดรัชนกมีโชคนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเจ้าของข้อมูลเนาะขอบคุณแอดมยนแวนนำโชคนะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่อง ที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องสำหรับคลิปนี้ให้ เอฟ ซี โชคโชคมันมันเฮงปังปังเฮงรวยนะครับเด้อได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขุสุคนในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ